สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ไมเคิลเดลสันครับกูรูคนดังเชื่อว่าการเซ็นสัญญากับยูริเตนมอนของอาร์เซนอลครับซึ่งตอนนี้นะครับมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นเวลาใดเท่านั้นครับจากการรายงานของ Sky Sport กองกลางทีมชาติเบลเยียมรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้โดยที่เดอะกันเนอร์ครับที่มีข่าวพัวพันกันมานานตั้งแต่ในช่วงตลาดรอบที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างจริงจัง รายงานล่าสุดครับจากสื่อเบลเยียมระบุว่าอาร์เซนอลครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวยูริเตอร์ลมองเข้าสู่ทีมเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่สื่อของอังกฤษอีกรายครับเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าครับต้องการดึงนักเตะมาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมทันทีอย่างไรก็ตามครับโรซันเองนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านสกายสปอร์ตโดยเชื่อว่าเดอะกันเนอร์ครับจะคว้าตัวแข้งวัย 5 ปีรายนี้ได้สำเร็จอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นครับใช่เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลพวกเขาเฝ้าจับตาดูนักเตะรายนี้มานานแสนนานเขากำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาล ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายผมคิดว่าพวกเขาจะรอจนถึงช่วงซัมเมอร์หรือเปล่านั่นคือคำตอบครับผมคิดว่าสำหรับตีละมองแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะย้ายเมื่อไหร่เท่านั้นครับเดอร์สันได้กล่าว เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ